สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชวนคุยเรื่องที่หลายคนน่าจะเอ่อกังวลกันอยู่บ่อยๆนะคะ เรื่องเตรียมเอกสารยื่นวีซ่าค่ะ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างการแปลเอกสาร วันนี้เราก็มีข้อมูลดีๆ จากบทความของ Pawano Team มาเป็นแนวทางกันค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจตรงกันว่าทำไมเราต้องแปลเอกสารแล้วมีเอกสารอะไรบ้างที่เอ่อจำเป็นต้องแปล เพื่อให้การยื่นวีซ่ามันราบรื่นขึ้นนะคะ เราเข้าใจดีว่าเรื่องวีซ่ามันก็เครียดๆนิดนึง การเตรียมเอกสารแปลให้เป๊ะนี่ก็เหมือนช่วยลดความกังวลไปได้เยอะเลย
ใช่เลยครับ เรื่องนี้สำคัญมากเอ่อเหตุผลหลักๆ เลยนะครับ ที่สถานทูตเขาต้องการเอกสารแปล อย่างแรกก็เรื่องภาษาเลย เอกสารราชการบ้านเราส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไทยเนาะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ที่สถานทูตเขาต้องใช้ภาษาอังกฤษ หรือบางทีก็เป็นภาษาทางการของประเทศเขาเอง เพื่อจะได้ตรวจสอบข้อมูลได้เร็วๆนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เพื่อความรวดเร็วของเขา
ครับผม แล้วก็อีกอย่างคือการแปลเนี่ยมันช่วยให้ข้อมูลเอ่อแบบว่ามันชัดเจนเป็นทางการมากขึ้นด้วย ลดความคลุมเครือ อย่างพวกชื่อเฉพาะต่างๆ ชื่อสถานที่ชื่อคนอะไรแบบนี้ครับ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เอกสารแปลที่มีการรับรอง หรือที่เรียกว่า Certified Translation นะครับ มันช่วยสร้างความน่าเชื่อถือให้เราได้เยอะเลย แสดงว่าเราใส่ใจแล้วก็เตรียมตัวมาดีจริง ๆ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เรื่องความน่าเชื่อนี่เอง ไม่ใช่แค่แปลให้อ่านออกอย่างเดียว แล้วอย่างนี้เอกสารประเภทไหนบ้างคะที่เออเรามักจะต้องเตรียมแปลเป็นพิเศษเลย
ครับ หลักๆ ก็แบ่งเป็นกลุ่มๆ ได้นะครับ กลุ่มแรกเลยก็คือเอกสารที่ยืนยันว่าเราเป็นใคร พวกบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สูติบัตร หรือถ้ามีเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลก็ใบเปลี่ยนชื่อ หรือเอกสารเกี่ยวกับสถานะ อย่างทะเบียนสมรส ใบหย่าอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อค่ะค่ะ กลุ่มแรกคือเอกสารส่วนตัวยืนยันตัวตนเรา แล้วกลุ่มต่อไปล่ะคะ มีอะไรอีก
กลุ่มที่ สอง ก็น่าจะเป็นเอกสารที่แสดงว่าเรามีเงินพอมีทุนทรัพย์พอสำหรับการเดินทางครั้งนี้ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ก็จะเป็นพวกหนังสือรับรองฐานะทางการเงินจากธนาคาร หรือ statement ย้อนหลัง อันนี้ปกติก็จะขอกัน สามถึงหก เดือนนะครับ รวมถึงหลักฐานรายได้อื่น ๆ ด้วยครับ เช่น หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือน หรือหนังสือรับรองการทำงาน
อืม เข้าใจค่ะ เอกสารการเงินนี่ก็ต้องครบถ้วนเลย แล้วมีกลุ่มอื่นอีกไหมคะ
มีครับ กลุ่มสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เหมือนกัน ก็คือ เอกสารที่บอกว่าเราจะไปทำอะไรที่ประเทศเขา หรือเหตุผลในการเดินทางนั่นเอง อย่างถ้าไปเรียนก็ต้องมีพวกเอ่อจดหมายตอบรับจากสถาบัน ใบแสดงผลการเรียนหรือ transcript ใบรับรองจบ
ค่ะ
ถ้าไปทำงานก็อาจจะเป็นพวกสัญญาจ้าง หรือเอกสารรับรองการทำงาน หรือบางทีก็ต้องมีเรซูเม่ ซี วี ที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
อ๋อ ต้องดูตามวัตถุประสงค์ของวีซ่าที่เราขอไป
ใช่ครับ เอกสารพวกนี้ต้องแปลให้ชัดเจนถูกต้องนะครับ อ้อมีข้อควรระวังนิดนึงครับ คือเรื่องความสอดคล้องกันของข้อมูลในเอกสารแปลทุกฉบับ อันเนี้ยสำคัญมาก เช่น การสะกดชื่อ นามสกุล ชื่อบริษัท ที่อยู่ อะไรพวกเนี้ยครับ ต้องให้มันตรงกันเป๊ะๆทุกอันเลย ถ้าแปลไม่ตรงกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เขาสับสน หรือเกิดข้อสงสัยได้ครับ
จริงด้วยค่ะ จุดเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่เองที่อาจจะสร้างปัญหาใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะสงสัยค่ะ คือเราแปลเอกสารพวกนี้เองได้ไหม หรือว่าจำเป็นต้องจ้างมืออาชีพเท่านั้นเลยคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราเชี่ยวชาญภาษามากๆเอ่อแบบว่ามั่นใจจริง ๆ ก็อาจจะพอแปลเองได้นะครับ แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่หลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือบางสถานทูตเขากำหนดชัดเจนเลยนะครับว่า ไม่รับเอกสารที่ผู้ยื่นแปลมาเอง เขาต้องการเอกสารที่แปลโดยนักแปลอาชีพ หรือบริษัทแปลที่มีการรับรองเท่านั้น
อ้าวแล้วคะ มีแบบนั้นด้วย แล้วถ้าสถานทูตที่ไม่ได้กำหนดล่ะคะ แปลเองก็อาจจะยังเอ่อเสี่ยงอยู่ดีไหม
ใช่ครับ ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี เพราะว่าเราอาจจะพลาดเรื่องคำศัพท์เฉพาะทางราชการ หรือรูปแบบการจัดหน้าเอกสารที่มันอาจจะดูไม่เป็นทางการพอ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ การแปลเองเนี่ยมันจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่า การรับรองคำแปลหรือ Certified Translation ที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไป
อ๋อ ค่ะค่ะ ไอตัว Certified Translation ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรเหรอคะ ช่วยอธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมคะ
ได้ครับ Certified Translation เนี่ยก็คือการที่นักแปลอาชีพ หรือบริษัทแปลที่เขาขึ้นทะเบียนไว้อะนะครับ เขาจะประทับตราแล้วก็ลงนามเพื่อรับรองว่าคำแปลฉบับนั้นๆน่ะมันถูกต้องตรงตามต้นฉบับภาษาไทยทุกประการเลย ซึ่งการรับรองตรงนี้แหละครับ ที่มันสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเอกสารของเรามากๆ ในสายตาของเจ้าหน้าที่สถานทูต อันนี้เป็นสิ่งที่เอ่อคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยไม่สามารถทำเองได้ครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่าการใช้บริการนักแปลมืออาชีพนี่น่าจะชัวร์กว่าเยอะเลยใช่ไหมคะ
โดยทั่วไปก็ใช่ครับ ข้อดีหลักๆ เลยคือเรื่องความถูกต้องแม่นยำ ทั้งตัวภาษาเอง แล้วก็รูปแบบที่เป็นทางการตามมาตรฐานสากล คือนักแปลอาชีพเขาจะมีความเชี่ยวชาญ รู้ว่าต้องใช้คำไหน ต้องจัดรูปแบบยังไง ให้สถานทูตยอมรับ แล้วเขาก็สามารถออกใบรับรองคำแปล หรือ Certified Translation ที่สถานทูตส่วนใหญ่ต้องการได้เลย มันช่วยลดความเสี่ยงที่เอกสารจะถูกตีกลับ หรือมีปัญหาไปได้เยอะเลยครับ ประหยัดเวลาเราด้วย ไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาทีหลัง
ฟังดูแล้วถึงแม้ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา แต่ก็ดูเหมือนจะคุ้มค่ากว่านะคะ ทั้งในแง่ของความสบายใจ แล้วก็โอกาสที่วีซ่าจะผ่านด้วย
ถูกต้องเลยครับ การลงทุนกับมืออาชีพในส่วนนี้ ผมคิดว่าส่วนใหญ่มักจะคุ้มค่ากว่า การที่เราต้องมาเสียเวลา หรือว่ามาเสี่ยงกับการที่วีซ่าอาจจะไม่ผ่านนะครับ
สรุปได้ว่าการเตรียมเอกสารแปลให้ครบถ้วน ถูกต้อง แล้วก็เป็นทางการเนี่ย เป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะช่วยให้กระบวนการขอวีซ่าของเรามันราบรื่นขึ้นเยอะเลย มันแสดงถึงความใส่ใจ แแล้วก็ความพร้อมของเราจริง ๆ ค่ะ
ครับผมเอ่อมีอีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจเหมือนกัน อยากจะฝากให้ลองคิดต่อนะครับ คือนอกเหนือจากเรื่องความถูกต้องของเอกสารแปลแต่ละชิ้นแล้วเนี่ย ลองมองภาพรวมของเอกสารทั้งหมดที่เรายื่นไปสิครับ ความชัดเจน ความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ความเป็นมืออาชีพของเอกสารทั้งชุดที่เราส่งไปนะครับ สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อความประทับใจแรกมาก ๆ เลยนะครับ แล้วมันก็สะท้อนภาพลักษณ์ความตั้งใจจริงจังของเราในฐานะผู้สมัคร ต่อประเทศปลายทางได้มากน้อยแค่ไหน ลองคิดดูว่าเอกสารทั้งปึกของเราเนี่ยมันสร้างความประทับใจโดยรวมแบบไหนให้กับคนตรวจเอกสารนะครับ